สวัสดีครับ ผมตองนะครับ Ford Option Service นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ เป็น Ford Everest นะครับ สองจุดสอง นะครับ คันนี้เป็นตัว low สุดนะครับ คันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวทีละรายการนะครับ ก็ ทำรถรุ่นตัว low นะครับ ให้เป็นรุ่นตัวท็อปนะครับ ก็เอาระบบของตัวท็อปมาไว้ในตัวของ สองจุดสอง นะครับ ตัวเก่านะครับ คันนี้ทำเยอะฮะ มาดูฝั่งคนขับเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ คันนี้ก็เดิมๆเนี่ยจะเป็นกุญแจกุญแจบิดธรรมดานะครับ อันนี้เราเปลี่ยนมาเป็นกุญแจ keyless นะครับ ก็คือเป็นเป็นตัวนี้ สามารถสั่งสตาร์ทรถได้นะครับในขณะที่เราจอดตากแดดร้อนๆเนี่ย ก็สามารถสั่งสตาร์ทรถด้วยกุญแจได้นะครับ อันนี้ผมลอง test ให้ดูนะครับ อ่านะครับ อันนี้ตากแดดร้อนๆเนี่ย รถสตาร์ทนะครับ แอร์ทำงานนะครับ เครื่องยนต์ทำงาน แอร์ก็ทำงานทันทีเลยนะครับ อ่าก็จะมีไฟบอกสถานะที่กุญแจนะครับ เพราะวันนี้แดดค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับผมรีวิวกลางแดด อ่า ก็ อ่ะมาดูในรถกัน อ่ะ ตัวแรกก่อนนะครับ ก็เราเปลี่ยนกุญแจจากเป็นกุญแจบิดก็เป็น keyless นะครับ keyless เนี่ยก็สามารถสั่งล็อกได้คลายล็อกได้ด้วยมือของเรานะครับ ก็เป็น smart entry แล้วนะครับ อ่า กดล็อกคลายล็อกนะครับ แค่มีกุญแจอยู่ในมือเรานะครับ อ่า ก็ต้องไม่ต้องไม่ต้องกดปลดล็อกอยู่นะครับ อ่า นะครับ ก็มาดูนะครับหน้าตาที่เปลี่ยนไปนะครับของรถรุ่นนี้นะครับ จากเดิมเป็น สองจุดสอง นะครับ ก็จะมีกุญแจบิดนะครับ กุญแจบิดแต่คันนี้ไม่มีแล้วนะครับ เราก็ปิดรูไปแล้วนะครับ ก็ push start นะครับ อ่า ก็เปลี่ยน push start อ่าตากล้องถ่าย push start นะครับ เป็น push start แท้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นระบบแท้ของโรงงานนะครับ ยกจากรุ่นท็อปมาอยู่ในตัว low นะครับ อ่า โอเค นะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ อ่า ก็ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นทีเด็ดเลยนะครับ ก็จากรุ่น low หรือรุ่นที่อาจจะเป็น รุ่นรองนะครับ ก็ไม่มีระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ใครที่ซื้อพวก Everest Sport พวกนี้หรือว่าตัวเก่าๆครับ ตัว สองจุดสอง ไม่มีเตะเท้า ไม่มีเซ็นเซอร์เตะเท้า ไม่มี ฝาท้ายปิดไฟฟ้าเนี่ย อันนี้เรายกของรุ่นท็อปมาไว้ในตัวนี้เลยนะครับผม test ให้ดูนะครับ เตะเท้าก่อนนะครับ อ่านะครับ ผมเตะเท้าปุ๊บเซ็นเซอร์ทำงานนะครับ ฝากระโปรงดีดนะครับ อ่าของเราก็จะใช้ระบบแท้ทุกอย่างนะครับ แม้ตั้งแต่สวิตช์อ่ายันถึงโช้คนะครับอ่าโช้คโช้คก็เป็นมี part FOMOCO นะครับ แท้ฟอร์ดทุกอย่างนะครับ ระบบ wiring เดินเข้าระบบทุกอย่างนะครับอ่าครับ ก็เป็นระบบแท้เปลี่ยนโช้คสองต้นเลยนะครับ อ่า นะครับก็เป็นระบบแท้กดสั่งปิดสั่งเปิดได้เหมือนเหมือนแท้ทุกอย่างครับอ่า เพราะว่ายกระบบแท้มาอยู่ในตัว low นะครับ ตัวนี้ ปกติรุ่นนี้ไม่มีนะครับอ่าก็ยกจากรุ่นท็อปมาไว้ในตัว low นะครับ ก็เป็นเซ็นเซอร์เตะเท้าด้วยอ่าเปิดปิดฝาท้ายอ่าเปิดปิดกับกุญแจก็ได้นะครับ สามารถสั่งเปิดได้ อ่านะครับ อ่าผมสั่งล็อกได้ สั่งลงได้นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวมาดูที่หน้าจอเรือนไมล์นะครับ ให้ดูว่าระบบแท้เนี่ยมันก็จะมีโชว์ตรงหน้าจอนะครับ สมมติว่าฝาท้ายเปิดอยู่อ่าผมผมก็จะเปิดอ่ะผมเปิด on ก่อนนะครับ อันนี้เราสตาร์ทรีโมทเมื่อกี้ on ยังไม่ติดนะครับ อ่าผมเปิดฝาท้ายอ่านะครับ ก็จะมีแจ้งเตือนนะครับอ่า light gauge นะครับ อ่าตัวนี้เป็นฝาฝาท้ายเปิดอยู่นะครับอ่าก็ระบบแท้จะมีเตือนนะครับ ของรถยนต์ Ford จะมีเตือนจะมีทุกคันอยู่แล้วตัวท็อปนะครับ อ่าเราให้ดูว่าอ่าอุปกรณ์ที่เราใส่โปรแกรมที่เราใส่เข้าไปเป็นระบบแท้ทุกอย่างนะครับ ไม่ใช่ของจีนนะครับ อ่าการทำงานก็เป็นแท้ทุกอย่างนะครับ อ่า ก็ มารีวิวให้ชมกันครับเป็นอ่า Ford Everest นะครับ สองจุดสอง ตัว low นะครับ ก็ท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ อยากจะอัปเกรดรถยนต์ Ford ให้เป็นตัวท็อปนะครับ หรือ บางฟังก์ชันที่ศูนย์เขาไม่ให้มาอยากจะเพิ่มนะครับ ทางเราเพิ่มได้เกือบทุกทุกฟังก์ชันนะครับยกเว้นช่วงล่างพวกขับสี่นะครับ พวกขับสี่พวกนี้เนี่ยถ้ามีของครบเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ก็ ระบบภายในเบรกอัตโนมัติ lane keeping นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ ขับรถตามรถคันหน้าแบบกะระยะห่างนะครับ Push Start นะครับ Keyless นะครับ เราทำได้หมดนะครับตัวนี้นะครับ ก็สนใจอัปเกรดรถยนต์ Ford เป็นรุ่นท็อปนะครับ ก็ Ford Option Service หาดใหญ่นะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า หก ห้า ห้า เก้า ห้า นะครับ ผมตองนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยว รีวิวไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันต่อไปนะครับ ผมขอบคุณครับ